รามคามสถูปประเทศเนปาล สถูปเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุเก่าแก่ที่ยังคงความบริสุทธิ์ เชื่อว่าพระบรมสารีริกธาตุก็ยังดำรงอยู่ภายใต้องค์สถูปเจดีย์นี้มายาวนาน 2,568 ปีแล้ว เท่ากับปีพุทธศักราช เพราะรามคามสถูปแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นหลังการเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ จากนั้นจึงมีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าออกเป็น8ส่วน นำไปสู่8เมืองใหญ่ในขณะนั้น ซึ่งเมืองเทวทหะได้รับมา1ส่วน จึงนำมาเก็บรักษาเอาไว้ที่รามคามสถูปแห่งนี้ ในยุคที่หลวงจีนฟาเหียนเดินทางมาที่นี่ในปีพ.ศ. 943 และหลวงจีนพระถังซัมจั๋งเดินทางมาในปีพ.ศ. 1174 ได้บันทึกเรื่องราวถึงความน่าอัศจรรย์ของรามคามสถูปเอาไว้ว่า บริเวณข้างสถูปรามคามมีบึงน้ำใสขนาดใหญ่ ในบึงน้ำนี้มีพญานาคใหญ่คอยรักษาองค์พระรามคามสถูป แล้วพญานาคนี้ได้ทำเครื่องบูชาสักการะมาบูชาองค์สถูปเจดีย์อยู่ตลอด จึงเป็นอันว่ารามคามสถูปมีเรื่องเกี่ยวข้องผูกพันกับพญานาคที่เขาให้ความเลื่อมใสศรัทธาคอยรักษาดูแลมาตลอดระยะเวลานับพันปีทีเดียว จุดนี้ตัวพระครูอินเดียเองเมื่อมาถึงที่นี่ก็ได้ภาวนาจะรู้สึกว่ามีความสงบเยือกเย็นเป็นพิเศษทุกครั้งไป พระบรมสารีริกธาตุที่เก็บรักษาเอาไว้ที่รามคามนี้ เชื่อว่าจะดำรงอยู่สืบไปจนกว่าจะหมดสิ้นอายุขัยของพระพุทธศาสนา ในพระไตรปิฎกได้ระบุการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าไว้3วาระ การปรินิพพานครั้งแรกเรียกว่ากิเลสปรินิพพาน หรือสอุปาทิเสสนิพพาน คือการดับลงอย่างสิ้นเชิงของกิเลสตัณหา แต่ยังคงมีธาตุขันธ์มีพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระศาสดาอยู่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยา การปรินิพพานครั้งที่สองเรียกว่าขันธ์ปรินิพพาน หรืออนุปาทิเสสนิพพาน การดับสนิทลงอย่างไม่มีส่วนเหลือ เป็นการสิ้นสุดยุติลมหายใจและพระชนชีพแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เกิดขึ้นณเมืองกุสินารา และการปรินิพพานอย่างที่สามเรียกว่าธาตุปรินิพพาน คือการดับสนิทลงแห่งพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีอยู่ทั้งหมดในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตเบื้องหน้า เมื่อพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระศาสดานั้นถูกผู้คนละเลย ไม่มีใครได้สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมเสียแล้ว สถูปเจดีย์ต่างๆที่เก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุกลายเป็นถูกทิ้งรกร้างห่างไกลจากผู้คนเสียแล้ว และเมื่อวาระนั้นมาถึงคือจุดสิ้นสุดยุติลงแห่งพระพุทธศาสนายุกาลพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกธาตุแม้พระบรมสารีริกธาตุที่รามคามแห่งนี้ก็เช่นเดียวกัน จะไปรวมตัวกันทั้งหมดภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาในสถานที่ตรัสรู้ และจะประกอบรวมกันจนกลายเป็นพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ท่านระบุเอาไว้เลยว่าแม้พระบรมสารีริกธาตุสันฐานเล็กสุดเท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาดก็จะไม่หายไปแม้เพียงแต่องค์เดียว ดังนั้นพระรูปพระโฉมของพระศาสดาจะกลับมาบริบูรณ์และสว่างไสวเรืองรองอยู่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อีกเป็นเวลา7 วัน 7 คืน ซึ่งปาฏิหาริย์ครั้งนี้เหล่าพรหมเทวดามากมายต่างลงมาชุมนุมกันเพื่อทำสักการะบูชาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ต่างโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์ว่าบัดนี้พระธรรมของพระศาสดาจะอันตรธานไปจากโลกแล้ว โลกจะเข้าสู่ความมืดมนอนนทการอีกแล้ว แล้วเมื่อครบ7 วัน พระบรมสารีริกธาตุของพระศาสดาจะเกิดเตโชธาตุคือไฟธาตุเผาเพื่อสลายพระบรมสารีริกธาตุจนสิ้นไป แล้วเมื่อนั้นพระธาตุของพระองค์จึงอันตรธานไปจากโลกธาตุและนั่นคือจุดสิ้นสุดยุติอายุของพระพุทธศาสนายุคกาลนี้ แล้วนับจากวันนั้นจะไม่มีพระพุทธศาสนาไปอีกยาวนานจนกว่าจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่มาอุบัติตรัสรู้ในโลก ดังนั้นพวกเราในวันนี้ยังคงมีโอกาสดี เรายังได้เห็นพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นหลักฐานความบริสุทธิ์ความบริบูรณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรายังมีโอกาสได้กราบสักการะบูชา ยังมีโอกาสได้นำธรรมะของพระองค์ที่ยังดำรงอยู่ในโลกมาประพฤติปฏิบัติจนเราบริสุทธิ์หลุดพ้นไปได้ นี่ยังเป็นโอกาสดียังเป็นนาทีทองของพวกเราทั้งหลาย ก่อนที่พระพุทธศาสนาจะสลายไปกับกาลเวลา